ช่วยฉันหน่อยนะจอม
เออ ฉันมาทำอะไรที่นี่นะโหไปตายเถอะ เยี่ยมมาก อืม เอ้ย
โฮปหรือ
คุณเจมส์
ใครตั้งชื่อให้น่ารักเชียว ใช่ที่หมายความว่าความหวังหรือเปล่า
เออ ตัวผมไม่รู้หรอกครับมันแปลว่าอะไรแค่คิดว่าชื่อนี้เสียงนี้มันเพราะดีเฉยๆนะครับ
น่าสนใจดีนะ แล้วเจ้าของอ่ะชื่ออะไร คราวที่แล้วที่เจอกันฉันก็ลืมถามไปเสียได้
ผมชื่อจอมครับ แต่โฮปไม่ใช่หมูของผมหรอกครับเป็นของเจ้าของเรือนผมแค่ถูก วานมาให้ฝึกอีกทีนึงนะครับ
จอม ชื่อเพราะดีนะ แปลว่าอะไรหรือ
จอมแปลว่า ผู้ที่ถนัดทางใดทางหนึ่งนะครับ
แล้วพ่อจอมพอจะบอกทริคในการฝึกเจ้าโฮปได้บ้างไหม
ได้สิครับ ก็ ผมฝึกมันด้วยเสียงนะครับ ใช้กระดิ่งให้มันเรียนรู้ว่าถ้าเกิดมันได้ยินเสียงกระดิ่งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะได้กินอาหารแล้วพออย่างนี้เนี่ยพอมันได้ยินเสียงกระดิ่งปุ๊บมันก็จะวิ่งมาหาผมครับ
ไว้วันหลังมาช่วยฝึกลูกหมูให้ฉันบ้างสิ พอดีฉันอยากจะส่งลงแข่งขันกับเขาบ้าง
ลงแข่งเหรอครับ
ใช่ ที่งานวันคริสต์มาสที่สโมสรนะ พวกฝรั่งในห้างเขามักจะไปเฉลิมฉลองกัน
อ๋อ แล้วตัวคุณเจมส์มีเลี้ยงหมูด้วยเหรอครับ
ยังหรอก แต่ฉันอยากนะ ไว้สำหรับปีหน้า
ปีหน้า
พ่อจอมพอจะเป็นธุระให้ฉันได้ไหม ช่วยฉันหน่อยนะจอม
เอ่อ
นายจอม
คุณใหญ่
<laughs> คุณใหญ่ เหมือนกับรู้เลยนะครับว่าผมมานะ
ผมแค่ เรียกหาคนของผมก็เท่านั้น ว่าแต่มิสเตอร์เจมส์ มีธุระอะไรเหรอครับ ถึงได้มาที่นี่ได้
พอดีผมมาหามิสเตอร์โรเบิร์ต แต่ดันมาเจอพ่อจอมเข้าเสียก่อน งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ เชิญคุณใหญ่ใช้คนของคนได้ตามสบายเลย ไว้เจอกันเจ้าโฮป See you soon, John.
โฮปหรือ
เออ แล้ว คุณใหญ่มีอะไรหรือเปล่าครับ
บ่ายนี้ นายจอมว่างหรือไม่
ว่างครับ คุณใหญ่อยากจะให้ผมทำอะไรหรือเปล่าครับ
เห็นนายมิ่งเล่าว่า นายจอมกำลังฝึกหัดพายเรือ หัดไปถึงไหนแล้วล่ะ คล่องหรือยัง
พอจะคล่องแล้วครับ คุณใหญ่ อยากไปไหนล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้น นายจอมช่วยพาฉันไปที่กาดหลวงได้หรือไม่